สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC มาพี่น้องยังฟรีดาวน์ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ายังได้อยู่เด้อครับเด้อนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าครับ เริ่มต้นรับรถ0 บาทนะครับผม ปีนี้ใส่ฟรีไปก่อนพี่น้องนะครับ ปีหน้าจะค่อยจ่ายงวด ใช้ฟรีไปก่อนครับ5228 4028ครับ3228ฟรีดาวน์เบิดเลยนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้ทุกรุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นรุ่น M รุ่น B รุ่น L ได้เบิดนะครับ52นี่ก็รถแห้งดีนะครับ ผู้ใดอยากได้ รถที่ใส่ได้ทุกหนางานนะครับ แนะนำเลย L5228 ครับกำลังดีนะครับ ดาวเริ่มต้น0 บาทครับ รับรถ0 บาทไม่ต้องจ่ายหยังครับ ใส่ฟรีไปฮอดสิ้นปี อุปกรณ์ได้ครบครับ ใบดันหน้าผาน6ผาน5โรตารี่ นะครับ เลือกได้บัดนี้ก็ ผ่อนได้8 ปีเลยเด้อครับผ่อนได้สูงสุด 8 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับ เริ่มจ่ายมกรา งวดย่อยเริ่มจ่ายมกราครับเดือนละ 2,000 จ่ายเดือนละ 2,000 ไปจนฮอดพฤศจิกาธันวาจึงจ่าย150,000ครับ ธันวาจ่าย152,000นะครับผม จ่ายแบบนี้ 8 ปี หรือผู้ใดเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยซึ่งมันผ่อนรายปีได้อยู่แล้วนะครับผ่อนรายปีได้อยู่แล้วบ่ต้องแบบมีงวดย่อย นะครับ แต่ว่ามันก็อีกครบ 12 เดือนจ่ายแต่ว่าตัวนี้คือเกิน 12 เดือนนะมันหลายเดือนนะครับกว่าจะได้จ่ายงวดใหญ่นะครับผมอันนี้โปรโมชั่นดีแล้วก็4028ก็ อ่ะราคาเงินสดกับ8 800,000ครับสำหรับ5228นะครับ855,800 บาทนะครับสำหรับ 4028ก็600,000ครับ688,500 บาทนะครับดาวเริ่มต้น0 บาทนะครับผม รับรถไปเลย0 บาท แล้วก็ใส่ฟรีไปฮอดสิ้นปีครับมกราจังเริ่มจ่ายงวดย่อยเดือนละ 2,000จ่ายเดือนละ 2,000 ไปฮอดพฤศจิกาธันวาจังจ่ายงวดปี 118,000 บาทนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับตัว 4028 นะครับ32 32 มีบ่เนาะมีรถบ่เนาะ เดี๋ยวนะครับผมพาย่างไปเบิ้ง3228 นะครับผมตัวนั้นกับฟรีดาวน์คือกันนะครับ ตัวนั้นกับงวดย่อย2,000ครับเริ่มจ่ายมกราคม เริ่มจ่ายมกราคม 2569 นะครับผมปีนี้บ่ต้องจ่ายงวดบ่ต้องจ่ายหยังใส่ฟรีไปเลยบ่ต้องจ่ายเงินดาวน์บ่ต้องใส่งวดหยังนะครับผม ฟรีทุกอย่างนะครับเอารถไปใส่เลย32นะ32บ่รู้ว่าเพิ่นสต็อกไปบ่นะครับผม32กับงวดปีแค่90,000ปลายนะครับ90,000ปลายประมาณ99,000นะครับ32แรงใหม่นะครับผม แนะนำนะครับผมผู้ใดที่ อยากได้อุปกรณ์ครบฟรีดาวน์อุปกรณ์ครบแล้วก็ใส่ฟรีพร้อมนะครับ แนะนำเลยรุ่น L L4028 L5228 L3228 นะครับผมตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ตัวใหญ่นี่บ่ได้ฟรีดาวน์นะครับผม ถ้าเป็นพวก MU ครับมาเบิ่ง MU MU กับดาวอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับ ครับบ่เกิน20,000นะครับ MU 49 MU 57 M 62นะครับ ดาวประมาณหมื่นนะครับ ดาวอยู่ประมาณหมื่นนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าไร่มันไร่อ้อยผ่อนรายปีได้เลยนะครับบ่มีงวดย่อยนะครับเด้อแนะนำเลยสำหรับรุ่นใหญ่ M62 จังซี่ใบด้านหน้าก็ผ่านหลังกับ1,020,000นะครับ57กับ1,030,000กว่าบาทนะครับใบด้านหน้าก็ผ่านหลังนะครับหรือจะเอาลอตเตอรี่นำกันได้คือกันนะครับซึ่งนี่ก็ดาวบ่หลายนะครับ ดาวหมื่นกว่าบาทก็ได้นะครับผม88 98กับโปรโมชั่นดีนะครับเก่าแลกใหม่ครับผู้ใดที่มีรถรุ่นเก่า รถยี่ห้อหยังกะซางหรือของคูโบต้าเอามาแลกเปลี่ยนได้นะครับบ่ทันเบิดงวดเหลือจักงวดสองงวดอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับเหลือจักงวดสองงวดเปลี่ยนได้เลยนะครับผมรุ่น B ก็มีครับรุ่น B ฟรีดาวน์ได้เด้อครับเด้อผู้ใดที่หารถไปเขาลองอ้อยลองมันนะครับ รุ่น B ก็มีฟรีดาวน์ได้ครับผมสนใจตัวใดก็สอบถามเข้ามาได้ครับรายละเอียดเนาะคันเบาเครื่องเบิดมันกับมันยาวนะครับผมสอบถามได้เลย 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่า add ไลน์มาสอบถามแล้วก็ส่งเอกสารทางไลน์ได้นะครับรถใหม่ไม่ต้องมัดจำนะครับบ่ต้องมีมัดจำครับพี่น้องบ่ต้องจ่ายหยังทั้งสิ้นนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้จะออกไปเทิร์นรถนะครับผมก็เลยฟ้าวแน่ก็เลยถ่ายรถใหม่ไปเลยนะครับ สวัสดีครับ